สวัสดีครับ Crypto Ota วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากก็คือการรับ Airdrop จาก Crypto Planes นะฮะ Crypto Planes เนี่ยก็เป็น เกม NFT นะ Play2Earn นะครับ ของ Crypto City Metaverse นะฮะ ซึ่ง เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะ Crypto Car ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนขยายของ Crypto Car นะครับ ก็มาทำเป็นเครื่องบินนั่นเอง ซึ่งในเกมก็จะมี 3 โหมดก็คือ Training Mode นะครับ แล้วก็ นะ PVC นะครับ หรือ PVE ก็คือสู้กับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ PVP นะครับ สู้กับผู้เล่นด้วยกันนะฮะ แล้วก็ในเกมก็จะมีในเรื่องของ Marketplace ในการที่จะซื้อเครื่องบินนะครับ ซื้ออุปกรณ์อัปเกรด แล้วก็สามารถขายได้ แล้วก็ อาจจะมีนะครับ การ cross กันนะ เอาเครื่องบินกับรถมาสู้กันอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ซึ่ง เพื่อนๆก็จะได้เหรียญ C-Plane นะครับ จากการเล่นเกมอันนี้นะ ซึ่งสามารถเอาไป stake หรือว่าเอาไปเทรดใน Exchange ก็ได้ นะ ไม่งั้นก็เอามาอัปเกรดเครื่องบินเพื่อนะสร้างมูลค่าต่อทำเงินต่อนะครับ อย่างที่บอกว่า Crypto Planes ก็เป็นนะอยู่ใน Metaverse ของ Crypto City นะ ซึ่ง Crypto Car ก็ดังมากนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าเพื่อนๆไปหา ดูได้ใน YouTube นะครับ ช่องอื่นนะ ซึ่งทีมงานเขาก็คือ ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะฮะ เพราะว่าจากผลงานของ Crypto Car นั่นเองนะ และเพื่อนๆก็สามารถไปดู White Paper นะครับ ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเกมเขาได้นะครับ ว่า เป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็มาดู Roadmap ก่อนละกันนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ นะเขาเริ่ม นะแจก Airdrop แล้วตรงนี้นะฮะ เริ่มแจก Airdrop แล้วเห็นไหมครับ ช่วงนี้นะ เริ่มแจก Airdrop แล้ว แล้วก็ จะแจกไปถึง โน่นแหละฮะ เดือน พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะ แจกไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เอาลิงก์นะครับ ใต้คลิปผมนะไปใช้ได้นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องเข้าไปทางลิงก์นะฮะ เพื่อนๆต้องมี เดี๋ยวนะครับ Telegram นะฮะ แล้วก็ เพื่อนๆต้องมี Discord แล้วก็ Twitter นะครับ ต้องมี 3 อย่างนะฮะ ก็ใช้ลิงก์อันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองก๊อปไปให้ดูนะ ลองเข้าไปดูก็ เจ้าตัว referral เนี่ยนะครับ นี่เองนะใช้ตัว referral นี้เพื่อนๆก็ไปเปิดใน Chrome อย่างเงี้ยนะครับ เปิดปุ๊บมันก็จะนะฮะ เข้าไปใน Telegram นั่นเองนะครับนะเข้ามาใน Telegram ก็นะฮะ เริ่มต้นเพื่อนๆก็ต้องกดจอยกับมันนะครับนะกดจอยกับมันแล้วก็นะกดจอยเข้ามาหรือว่าถ้าเข้ามาไม่ได้ก็เพื่อนๆก็ สังเกตนะครับว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ฮะก็คือเจ้าตัว Crypto Planes Airdrop นั่นเอง Crypto Planes Airdrop นะ เพื่อนๆก็ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่า นะฮะเหมือนกับ มันต้อง นะครับ เพื่อนๆต้อง นะกรอกรหัสภาษาอังกฤษก่อนที่มันโชว์ขึ้นมาเพื่อ ป้องกันบอทนะครับนะหลังจากนั้นมันก็จะบอกว่า ลิงก์นี้ถูกเชิญโดยใครนะครับก็โดย ถ้าเพื่อนเข้าก็เป็น Crypto Ota 911นะครับ นะก็สามารถไปดูได้นะ Airdrop จะมีทั้งหมด 100,000 เหรียญนะครับ CPAN นะ CPAN นะฮะ นะซึ่งเวลาเราจอยปุ๊บนะครับ เวลาเราจอยแล้วก็จะได้10เหรียญทันทีนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชวนเพื่อนอีกนะก็จะได้คนละ3เหรียญนั่นเองนะครับนะซึ่งเพื่อนๆก็ต้องไปกด เจ้าตัว จอยกับมันนะฮะมันจะมีเมนูให้พอเพื่อนกดจอยไปแล้วก็ต้องทำตามนี้นะครับ นะกดจอย Telegram Channel ด้วย กดจอย Telegram Group นะจอยไปที่ Crypto City Telegram Channel นะต้อง follow Twitter นะครับพร้อมกับ quote เจ้าทวีตที่เขาปักหมุดไว้แล้วก็แท็กเพื่อน3คนนะฮะ การจอย Telegram นี้ก็นะเพื่อนๆก็ กดลิงก์จอยไปนะครับมันก็อย่างเงี้ยผมจอยเข้าไปแล้วนะครับ Telegram Group ก็จอยเข้าไปนะฮะ Crypto City Telegram Channel ตัวนี้ก็จอยเข้าไปแล้วนะครับ ในส่วน Twitter นะเพื่อนๆก็ เข้า Twitter นะครับนะเพื่อทำการ follow ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำการเนี่ยฮะปักหมุดนะครับเพื่อนๆก็ทำการ quote tweet นะครับนะพร้อมกับแท็กเพื่อน3คนนะฮะ ถ้ายังไงก็แท็กผมมาได้นะครับ นะฮะก็ทำการแท็กนะก็ทำครบแล้วเมื่อทำครบแล้วก็ นะครับ เมื่อทำครบแล้วมันก็จะนะฮะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมกลับไปดูนิดนึงนะมันก็จะถามนะพอเราทำครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะถามเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่แรกนะฮะที่ทำไปนะ โอเคมันนะครับพอมันก็จะให้กดปุ่ม submit detail นะครับนะ กดปุ่มส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าเราจอยทั้ง3กลุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็กด done นะครับกดปุ่ม done อย่างนี้นะฮะเหมือนกับผมที่กดนะตรงนี้นะ หลังจากเราจอย Twitter แล้ว quote เรียบร้อยแล้วเราก็ส่งนะฮะลิงก์ Twitter ของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลได้ภายหลังนะอันนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ จอย Discord นะครับก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับนะเราก็พิมพ์เจ้าตัว ID ของเรานะฮะ แล้วก็ใส่ address กระเป๋า นะครับบัญชีของ MetaMask เราไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะได้เข้าโครงการเรียบร้อยก็จะมี เจ้าตัว referral link นะครับ ซึ่งนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมันก็จะมีเมนูนะครับนะก็จบแล้วแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนเข้ามาอีกนะฮะ เพื่อที่จะยังไงฮะ เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้ก็คือ นะฮะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนะฮะต้องพิมพ์ start อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจะแก้ข้อมูลอย่างเช่น พิมพ์ข้อมูลผิด นะมันก็จะมานะครับเข้าโครงการจอยเหมือนที่ผมกดอย่างนี้นะ ซึ่งนะฮะเราก็สามารถดู balance ได้ตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้นะได้ทั้งหมดก็ตอนนี้ได้ 10 CPAN แล้วนะครับ เพราะว่า นะฮะเนี่ยนะก็จอยไป 1 คนนั้นนะครับผมจอยมานะเฉยๆนะยังไม่ได้นั่นอะไรแล้วก็ดูข้อมูลนะครับว่าถูกต้องไหมนะ ข้อมูลของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าข้อมูลผิดพลาด นะฮะข้อมูลผิดพลาดก็สามารถที่จะแก้ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแก้ได้ ก็โดยการ พิมพ์ slash start ใหม่นั่นเอง นะครับ พิมพ์ slash start ใหม่ปุ๊บนะฮะ แล้วก็กดจอยใหม่ก็ นะครับจอยโครงการ Airdrop นะฮะแล้วก็มันก็สามารถที่จะ submit detail ตรงนี้ใหม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลไปใหม่ นะประมาณนี้เองแล้วก็หลังวันที่ 10 นะฮะ พฤศจิกาเพื่อนๆก็สามารถถอนเหรียญ CPAN ได้นะ เหรียญ CPAN ตอนนี้ราคาเป็นยังไงก็ เดี๋ยวลองไปดูก็ได้นะครับ Coin Market Cap นะ แต่ว่าเหรียญ CPAN ยังไม่มีนะฮะ มันยังไม่ออกมานะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วง เขาเพิ่งทำ Airdrop นะครับ แล้วก็ยังมีช่วง Whitelist นะฮะ ให้คนที่มีเหรียญ C-Car นะครับ ไปเข้า Whitelist เพื่อจะได้ซื้อก่อนนะครับ ตอนนี้ C-Car ก็ราคาประมาณเหรียญละ 10 บาทนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะฮะ แต่ว่าชื่อเสียงของเกม Crypto Car ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีแต่คนนะฮะก็ชื่นชอบอยู่นะครับนะ ก็จะมีกลุ่มพวกนี้ครับ Crypto Planes Thailand ก็มีเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้ามาคุยได้นะครับ ก็วันนี้แอดก็เอา นะฮะ Airdrop มาแจกนะครับ